สวยงาม หนาวมากกำลังจะเดินไปสวน Tuileries แล้วก็เขามีชิงช้าสวรรค์ด้วยนะคะ ดูว่าคิวจะแน่นหรือเปล่า รู้สึกอย่างเอ๊ะเราออกจากพุลุกมาแล้วกำลังจะเดินไป สวนตุนดุนนะจ๊ะ นี่เห็นไหมมีชิงช้าสวรรค์อยู่ไกลๆ
อันนี้อาร์เดอโคมิดู คารูเซล
แต่ก็ไม่ได้เปลี่ยวเพราะว่าดู people people ของเรา เยอะเกิน จะดูเรื่องไหมมือสั่นเนี่ย ขายของด้วยหมวกน่าใส่ เอ๊ะหมวกแดงแบบแซ่บๆเหมือนกันนะ
น่ารักนะคะ
ฮะหมวกแดงแซ่บๆนี่ไงที่ไฟฝันนี่ไงเราอยู่กันแค่นี้แล้วแหละ <laughs> แค่เอื้อมแล้วหอยเฟล
แวบๆก็เหมือนอยู่แบบซื้อจากไอเนี่ย
อืม
สำเพ็ง
เซลฟี่นะจ๊ะที่ฝรั่งเศสก็ฮิตเหมือนกันนะจ๊ะ
อ่า
จะเหยียบของเขานะ ไปแวบไปแวบไปแวบ นั่งประกอบอาชีพไม่โกงโอเค เอาของมาของไปไม่ใช่ไปล้วงคนคนอื่นโอเคคล้ายๆงานวัดบ้านเรา
เออ
ดูประชาชนนู้น ดูประชาชนนะจ๊ะที่สวนตุนนะจ๊ะ โอ้โหเยอะมาก เยอะมากเลย คือเธอ เธอแบบ ฉันจับแบบ ฉันกลับจับแบบว่าไอ้นี่ไว้ตลอดเลยอะ กระเป๋าสะพาย นี่ขายอะไรอะ เยอะจน เดินไม่ได้อะ
คนไหล
เราคงไม่สู้นะจ๊ะ เพราะว่าคนต่อคิวแบบ เยอะมากเลยชิงช้าสวรรค์จ้ะ เดี๋ยวไว้ไปเล่นเอชที
อันนี้คือสวนตุย
หรือว่า
ตุยอยู่ตรงกลางอ่ะ
สวนเนี่ยเหรอ
เออ
นี่น่าจะแบบข้างๆเนาะ
ไม่มีเพลง
เออแต่เดี๋ยวฟังตืดๆเนาะ โอ้โหเข้าไปก็หวาดเสียวแล้วแน่นมากเลยอะ
เราเป็นพวกไม่สู้กับคิวเนาะ
มันเยอะอะ ซื้ออะไรกินไหมไม่
เห็นเขากินขนมก็อยาก
มีปัญญาไปต่อคิวไหมเนี่ย อืมตรงนี้สูบบุหรี่กัน นี่ Gift of Paris ไหนดิราคาเป็นไงเดี๋ยวซื้ออะไรแถวนี้ไป
เนี่ยมี
เฮ้ยมีสไลเดอร์ด้วยอะ เท่าไหร่อ่ะ เด็ก magnet อ่ะ
มีมากะลอง
เฮ้ยน่ารักว่ะ
เออมากะลองน่ารัก
ชิ้นเท่าไหร่อ่ะ
หนึ่งชิ้นหกยูโร สามอันสิบห้ายูโร ปกติมันจะห้ากับ
เราจะมาลองกิน เกาลัด
เหมือนเยาวราชไหม
เรามาดูว่ากันจะรสชาติเหมือนเยาวราชไหม
ใช่เกาลัดฝรั่งเศส
เอารับฝรั่งเศสเหรอ เขียนว่าอะไรอ่ะ ปาฟี ปฏิ เย่ สุขมีความสุขกันได้
ดำมาก
ทำไม น้องทอดดำขนาดนี้ร้อนเหรอ ร้อนปะ
หรอ
เดี๋ยวบอกน้องก่อนน้องร้อนมากเลยไม่บอกก่อนเลย